ลงมา เย้ แตกไอ้สัตว์โอพีแตก สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์วอซีเซิร์ฟ ThugZ นะครับวันนี้เราจะมาโปรโมทเนาะ โปรโมชั่นก็จะมานี้เลยมีเติม 50 บาทได้กล่องเติม 90 ได้กล่องเหมือนกันครับแล้วมีเซต300 500 แล้วก็สูงสุดจะเป็นเซตพันเนาะ ตัวละครจะเป็นตัวคานิกิเติม 300 และตัวโมกุลสุดเท่เติม 1,000 นะครับผมเติม 300 บาทได้ชื่อไทยและเติม 500 บาทได้ชื่อ CRGB และที่สำคัญใครที่ตามผมมาไปโพสต์ ตามผมมาได้เลยได้รับโปรโมชั่นพันไปเล่นกันชิวๆเลยนะครับผมโอเครับชมคลิปกันดีกว่า คลิปแม่งโคตรถึกเขายังไม่ปรับนะครับแต่ถ้าผมลงคลิปนี้แล้วเนี่ยปรับแน่นอนตามกันมาได้ ไม่เล่นวอซีนานอ่ะเย้2-3 วันก็นานนะครับสำหรับคนที่เล่นวอซีบ่อยๆเนาะ ครับ ครับ
โคตรถึก
เราไปชิวๆนะเราไปชิวๆ
โคตร
โคตรถึกโคตรถึก ครับ ตัวแม่งวิ่งอย่างไวอ่ะ
นะ เอาว่าดิตอนนี้เอาหมด ตอนนี้บอกอยู่
ค่อยๆเล่น หมดทุกเม็ดแล้วหันสวน เสียงเกมโคตรดังอ่ะไอ้เหี้ย
มองไปเลย
มาดิ ครับ ให้มันตี้มาจังเลยเนี่ย
ผมมันลง
รับก็ได้
ออกเข้าเลย
เฮ้ยพันไอ้เหี้ยสู้ไงอ่ะ
ลองดู
ไอ้เหี้ยต้องไปเอาพันมาเล่นนะครับ ไป อยู่ไปเลย เราจะไหวปะวะเหี้ยเราไหวอยู่แล้วไอ้สัตว์ ถึงไม่ได้เล่นนานนะครับแต่ว่าเราชิลเนาะ เรามันของจริงไง เล่นได้ทุกเซิร์ฟอะ แต่จะปวดมือหน่อยๆนะครับเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่เลยนะครับต้องเข้าใจเนาะ โอ้ เข้าห้าเหรอวะแล้วมันจะยิงเข้าไหมเนี่ย มันยิงไม่เข้าไอ้เหี้ยยิงทีละห้าไอ้สัตว์ จะเอาอะไรไปยิงเข้าอ่ะเนี่ยกูจุกชิวๆเลยเนี่ย เนี่ย <laughs> อะไรไอ้เหี้ยที่ตีมันหายไปไหนวะ มันเข้าทีละห้าเอง
บอกไม่ทันเหรอวะ
เอ้าแล้วไอ้เหี้ยนี่เข้า13อ่ะ แปลกๆว่ะเป็นไง ขอค่อยๆแบบจดจำชีวิตเรื่องราวก่อนนะครับ อ้าว ยิงเราไม่เข้าเลยนะครับ มาดิ
เออ
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
เอ้ย สัตว์ แหว
มันไม่ตายเนี่ย มันไม่ตาย มันตายได้ไงอ่ะ เชน่าตายเชน่าตาย เอาอะไรไปตายอ่ะ มันไม่ตายทุกคนดูดิ
หัวแหละเปี้ยวเลยอ่ะ
เนี่ยยิงไม่เข้า เอาอะไรไปตายอ่ะ
ตัวคมเหมือนกันนะแม่
อะโดดสูงได้ด้วยเหรอ กดอะไรอ่ะ เอาเป็นที่อะไรอีกอ่ะ เออเมาเด้ง มันไม่ตายทุกคน มันไม่ตายจริงๆ มีกดตัวพีไหมไม่มีนะ มันถึกเกินไป ดูดิ มันไม่ตาย ไอ้เหี้ย เนี่ยมันจะตายได้ไงอ่ะ นอกจากมึงจะปิดห้องกูแบบ3 ล้านตัว อ่ะกูยิงอย่างงี้ได้ทั้งวันอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ยตายก่อนกูเลยมา ไม่เอาอะไรไปตายอ่ะ มันยิงกันไม่เข้า
เรื่อง
แอดมินปรับปืนผิดปะเนี่ยไอ้เหี้ย ตายท้ายสัตว์
แต่มันได้มี
ฉันเหนื่อยมากนะ เฮ้ยแตกแตกไม่รู้ มันไม่ตายหรอกครับดูดิจุ๊กอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ตายต้องวัดอ่ะวัดก็ไม่ตาย อะไรไปตายอ่ะ เหมือนกูพูด entertain อ่ะเดี๋ยว คลิปนี้เสร็จเขาน่าจะปรับแล้วครับอ้าว มันไม่ตายกูมันปวดนิ้วเปล่าๆอ่ะใช่ไหมเถอะปะมาหมดทุกเม็ด หมดทุกเม็ด เราโดนลุม
ผม
มันจะตายได้ไงอ่ะกูมา ครับครับครับ ครับ <laughs> เย้ปวดนิ้วอ่ะ อ๋อไม่ได้รอแบบให้เขาบวกไปก่อนนะครับเราค่อยแบบไปตุยหลังเขากัน อุ้ยเกือบตายเหี้ยปืนเหี้ยเนี่ยแรง ตั้งสติอาร์ตมา ตายแน่ไอ้สัตว์ ไม่ตาย ดันแว่นก่อนครับ ทั้งวันก็ไม่ตายอ่ะ <laughs> โอ้ยเขาปรับผิดแหละทุกคน นั่นแหละนะครับเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่อย่าไปซีเรียสเนาะ เดี๋ยวทุกคนตามมาเขาจะปรับนะครับน่าจะปรับแหละ เชี่ยน่าจะตาย <laughs> ไอ้เหี้ยดูดิเหี้ยหิวจนจัดอ่ะหิวกันจัดอ่ะ
คนแม่งรู้อ่ะ
เย้ดูดินัวจัดเอ้ยแตกพันแตกไม่ใช่
แบ็ค แม่งโคตร มาก โอ้ ผมว่า ไม่ใช่500แหม ไป
มาเดี๋ยวกูสักที แตก ไอ้เหี้ยเก็บไม่ได้
อืมเที่ยอะไรวะยิง
<laughs>
ได้
เฮ้ย
ได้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 
ตายแหกมึงอ่ะ
ไม่เอาดิ
ตอนนี้เหรอ
ไม่ได้ครับ แต่มันสำคัญ
มันไม่ตาย <sighs> แล้วปั๊มยา3วิไอ้เหี้ยมา โอ้ตายให้กูอ่ะ
ตั้งโลไม่ได้ได้
2-1มันไม่ไหวหรอกครับมา
อารมณ์ฝาเปล่า
มันเป็นคลิปชิวๆแล้วกันคลิปนี้อย่าซีเรียส เอาดูว่าผมลากคมขนาดไหนนะครับ
หัวมันได้หัวปืนว่ะ
ไม่มีคนอยู่มามีแล้ว เอาเป็นว่ามาดูกันนะครับว่าผมจะลาก5555ถึงไหนนะครับ ครับ เอ้า อ๋อเขาบอกเซตนี้ดีกว่าหรือเปล่า 2,500 เออไปเก็บพันก่อน มา เก็บของก่อนเก็บของก่อน เอายาด้วยเอายาด้วย
ดูก่อน
มาแล้วเจอกู เจอปืนกูแน่ก็ว่าไอ้เชี่ยไอ้ปืนเรืองแสงเนี่ยทำไมมันนี่จัง
นั่งไล่ฟัน
เฮ้ยปืนที่อะไรอ่ะ
เอาดิ
มาครับมาต่อกันนะครับแอดมินให้เซตที่โหดที่สุดมาเซตที่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้
ได้เปล่า
เอ้า มาดิต้องวัดแล้วแหละเฮ้ยแต่ปืนนี้เร็วมากเลยนะครับไม่รู้ปืนอะไร น่าจะดีกว่าพันแหละ
แต่เขาคันเล็กต่อ
เราค่อยๆไปนะครับเราค่อยๆไป
เขาคันเล็ก
แตก อู้ปืนดีด้วยปืนดีเอ้ยอะไรอ่ะ <coughs> มาชิวๆชิวๆโอ้ยอ๋อน่าจะเป็นรูนนะครับ สัตว์ อ้าว
ตัวอะไร ไม่มี
อ้าว มีที่อะไรอีกเนี่ย
แม้แต่ปืนให้มันอะไร
อู้ โหนูนอันนี้จะเป็นรูนวิ่งเร็วนะครับมีรูนด้วยนะเซิร์ฟเนี้ย
ไป
แต่มีเทียนเนี่ยมีอ้าว มาต่อกันนะครับเมื่อกี้หลุดเนาะ OP ขึ้น โอเคสรุปว่าปืนเราอ่ะมันดีนะครับ ไปต่อไปต่อ โอ้ยกระตุก มี OP แล้วนะครับตอนนี้เราชิวๆอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
พี่ซ้ำ
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
ครับครับ
ครับ
โอ้โหอยู่แล้ว
มา เออยิงไม่โดนเฮ้ยทำไมมี
เฮ้ยแอด
OP เยอะเนี่ย
ว่าแอดอะไม่ได้ไม่ลืมปิดนะเนี่ยขอโทษนะอมตะ
โอเค โฮ
เมื่อกี้ AW อะใช่ปะ
OP แตกนี่ไอ้สัตว์ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
น่าจะแอดละ AW อะลืมปิดอมตะ
โอ้เยอะนะครับ ครับ <laughs> ไอ้เย้ยมาฝูงมดว่ะ มาดิ ไปกันไปเลย โอ้ไม่ได้ไม่ได้ ผมอาจจะเล่นแปลกๆนะไม่เล่นวอซีแบบนานมากอะ3 วัน นานนะ3 วันโอพีแตกแน่จัด มีคนมาปะไม่มา มามึงได้วัดกับกูแล้วมึงอะ โอ้ยเชี่ยมันเพิ่งปั๊มยาตัดโอ้2 ตัว มาทีละตัวมึงอะ
เออ โคตรนัวก็เปิด
นะมาวัดยิงละ รอทีละตัวนะครับค่อยวัด ลงมา ลงมา เราต้องใจเย็นๆเนาะ หายแน่ตัดโอพี ปึ๊บ
ตอนนี้เลย
มา วัดกูทีละตัวเลยมึงอะ มา
วันเลยไป
วัดกูทีละตัวเลย ฉันเหนื่อยใจเนาะ ครับ เขาลุม OP ตัวเดียว มาดิ โอ้มาสองตัวอีกแล้ว นี่ก็บอกให้มาตรงนี้เนี่ยมาวัดเลยเนี่ยตรงเนี้ย คนเดียวอ่ะเออนั่นแหละมา
แล้วก็มีครับ
โอ้มาอีกตัวอีกแล้ว <laughs> มาดิพวกมึงลุมกูว่าสเต็ปกูสตีนอ่ะ อุ้ยเหี้ย ไปต่อนะครับไปต่อ ครับ มันมาช่วยเพื่อน โอ้มัน3 คนนี่ว่า โอ้ เราต้องอาศัยแบบจังหวะมือที่3นะครับเล่นอย่างเงี้ย มาดิ มาดิ ไม่ไหวปะเฮ้ย มึงมามึงมามึงมา เย้ แตกไอสัตว์โอพีแตกเฮีย เอ้ยโดดสูงไปละเก็บก่อนละกันเฮีย โคตรปวดนิ้วไอสัตว์เฮ้ย
อุ้ยนี่กดทำยังไม่ทัน พวกมีเยอะเลย ยา
มามึงอะ ทีนี้เก็บได้หมด อ๋อ ไม่มีใครตีมันเลยเหรอแบบ <laughs> เฮ้ยอะไรแตกอ่ะ มันไม่ตายหรอกทุกคนดูดิเขาปรับเซตน่าจะผิดนะครับ ตีหน่อยตีหน่อย ตีหน่อยตีหน่อย เออตีกูตีมา ตีเองกูตีเองมา กูตีเอง <laughs> ไปอีกอะเอา มาตีแม่งหมดเซิร์ฟเลย ไปอีกอะ มันมีตี้หมดแล้วครับ ไม่ได้เนาะไม่ได้ มันมีตี้หมดแล้วไอ้เหี้ยน้องใช่ มาวัดกูเลย มันไม่ตายหรอกลูกเรื่องอย่างเงี้ย โอ้ไปไปไปไกลส้นตีน ตายซะมึงอะ
รอตัวไหนตัวเพื่อน
ตีเหี้ยอะไรก่อน
เออเอา
ผมพยายามมือนิ่งสุดแล้วนะทุกคน ได้เท่านี้ว่ะ
ตัวจบมาแล้ว มีอะไรก็ได้ เอาเป็นแบงค์
ที่ในตายแน่ ตายใกล้เหี้ยและ
พีเอ็ม
ชาติไหนไปตายอ่ะแอดมิน เอาตัวเดียวกันดิเพื่อน
เตรียมหาร้านของก็ได้เลย
เฮ้ยเช่นนั่นแหละเช่นนั่นแหละ
พวกมึงเหรอ เออ ไม่ได้ตายเลย พอจะตายแล้วก็
แตกสัตว์ MVP แตกมา แล้วมึงอ่ะก็ได้วัดกับพวกกูแล้วมา ถ้ามันไม่วัดเราก็เอาอีกตัวเพื่อนอย่าไปกลัว ถ้ามันเอาอีกตัว กูเหนื่อยมากนะ เฮ้ยเก็บ เออนั่นแหละเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยมาเออไปเพื่อน เซตยังถึกเซตยังถึก โอ้ยเช่นนี่หมุนจะไปเล่นกับมันนั่นแหละเอาข้างในเอาตัวที่วัดเอาตัวที่วัดเว้ยตัวที่วัดเว้ย เฮ้ยเพื่อนกูไปไหนอะมึงเอาตัวที่วัดดิอ่ะกูช่วยกูช่วยกูช่วยอ่ะ รู้สึกว่ามันเพื่อนกันหมดเลยปะ เพื่อนมานี่ ไปวัดตัวไหนอะ เอามานี่
ไปในเซิร์ฟอีกรอบ
นั่นแหละนั่นแหละวัดเลยวัดเลยวัดเลย
ปรับจะเปิด เซิร์ฟ
อ๋อเฮียกูไปล็อกเพื่อนอีกโอ้ ช่างเยอะเหลือเกิน โอ้หนีเลยอ่ะ จะได้ตายโอ้ดูดิ เวอร์จัด
แว้ง
เหนื่อยนะครับทุกคน <laughs> เหนื่อยนะครับ
ไอ้บอลบูเบอร์สี
เอาชิ้นนี้ก่อนเลย ไม่รู้อะใครอยู่หน้ากูเอาหมดอะ นี่ไงกูส้นตีนนะ เอาที่เพื่อนเรา มา มึงมา มึงอยากเล่นกูส้นตีน
อ๋อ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 
เฮ้ยเกือบตาย นั่นแหละแตกไอ้เหี้ย MVP แตก ประมาทได้ประมาทได้
ไอ้เหี้ยแตก สัตว์ กด ไปดีกว่า ถ้าแตกไม่ได้วะ
มาดิตัด แล้วกูวิ่งอย่างเร็วอ่ะ มากูให้2-1เลยมา สักทีกับกูอ่ะ มึงอ่ะสักทีมึงอ่ะ ไอ้เหี้ยเหนื่อยนะครับไม่ใช่ไม่เหนื่อย การที่เรา เหี้ยน่ะไม่แตกสักที ถ้ามันยาดีเลยสัก10 วิอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย กูจะโอเคกว่านี้อีก ปวดตัวแล้วว่ะทุกคน เอาไงดีวะ อีกสักช็อตแล้วกันไอ้ชิ้นนี้จะตายอย่างเดียวเลยเนี่ยเพื่อนกูเนี่ย เปาะอะไรขนาดนั้นนะเฮ้ย มาดิธงก๊อตอะ กูเล่นให้ด้วยพวกมึงอะ มายืนวัดเลยสัตว์ใจใจสักคนเถอะมามึงใจใจสักคนเถอะ เหี้ยอะไรมาแตก มามึงใจใจสักคนเถอะมึงอะเอ้ย มึงอะมึงอะมึงได้มึงได้ นั่นแหละเพื่อนวัดไป เราแทงให้ ตาผมลายแล้วเนี่ย มันไม่ตายให้กูสักทีประมาณนี้แล้วกันเนาะคลิป อีก10 วิไม่ตายกูไปละเฮีย มา กูขอให้ยิงสักตัวเฮ้ยไอ้เฮีย มา วัดกับกูเลยมึงอะมาวัดกับกูเลยสักคนไอ้เฮียตีไหนก็ได้มาวัดนะ เออวัดดิวัดดิ ตัวส้นตีนไอ้เชี่ยนี่อย่าไปเล่นกับมัน อ๋อ here
ตีหน่อยตีหน่อย
ตีไว้รับตีไว้มาไอ้สัตว์แต่ตีกูเยอะ เอาไว้เพื่อนถมไว้ถมไว้อินไว้อินไว้ เออมาวัดกับกูรออยู่ รออยู่รออยู่มาวัดเร็ว แทงให้เลยนะมา วัดกูสักคนเถอะไอ้เหี้ย โอ้โห มา กูเหนื่อยวะ น้ำวิ่งจะหมดนะครับ เอาให้ตายสักตัวดิเพื่อน อะไรก็ได้ตัวไหนอ้าวเพื่อนแตกอ้าววิ่งกูหมดเออได้หัว MVP มาว่ะ มาวัดกับที่นี่กัน วัดกูเลยวัดกูเลยวัดเลย มา วัดกูก็ได้ไอ้เชี่ยเนี่ยมาใครก็ได้ ไปไปซะ ไปซะ ไอ้เชี่ยนี่อยากให้ตีอ่ะเอาตีไปแล้ว มาดิให้กูวัดสุดด้วยมึงต่อแล้วกัน ไอ้เชี่ยเนี่ยตายแน่ฮึบ วันนี้กันทุกคนฝากติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะครับว่าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปเนาะ เซิร์ฟเวอร์แนวลากหัวนะครับ โอเคเขาถ้าผมลงคลิปอะน่าจะปรับแล้วเนาะ อันนี้มันยังไม่ปรับนะ เซิร์ฟเวอร์มันเปิดใหม่ โอเคฝากติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะครับว่าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปขอบคุณครับ ไป เจอกันคลิปหน้าทุกคน